ได้ ตัดสินใจด่วนเลยทีเดียวนะครับว่า น่าจะให้ตำรวจมาคุยกับพี่น้องประชาชนบ้าง แล้ววันนี้เราก็ได้ประโยชน์เต็มๆเลยทีเดียว นะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังไงยังไง ไม่ว่าใครจะมองตำรวจอย่างไรในองค์กรใหญ่ก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนที่ไม่ดีในทุกสังคม แต่เราเลือกคนดี นะครับแล้วก็วันนี้เราก็ได้ตำรวจที่ดี ที่มีความตั้งใจจริง นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่า ในสังคมไทยที่คนไทยกำลังมีความแตกแยกทางความคิด นะครับก็อยากจะฝากมายังข้อคิดแก่พี่น้องประชาชนด้วยว่า ไม่ว่าตำรวจหรือทหาร ในสภาวะการที่ สังคมไทยมีการต่อสู้เพื่อเอาชนะกันค้าขานกันยังไงคนที่ลำบากใจที่สุด ก็คือผู้ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความยุติธรรมแก่คนโดยเสมอเหมือนกัน จึงไม่ถูกใจเสมอไป นะครับอาจจะดีใจถ้าเองเอ็นเอียงฝักฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายที่ได้เปรียบก็คงจะดีใจมากฝ่ายที่รู้สึกว่าถูกรัดเอาเปรียบก็คงจะไม่สบายใจ แต่วันนี้เมื่อเราฟังดูแล้วสิ่งต่างๆทั้งหลายออกมานั้น ก็เป็นผลประโยชน์โดยรวม มาบูรณาการกัน มาสนธิกำลังกันแล้วก็มาใช้ความคิดร่วมกัน เพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้นขับเคลื่อนไปได้ด้วยความสงบสุขด้วยความเรียบร้อยและคนไทยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้พระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชวงศ์จักรีที่เราเคารพนับถือวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับคือท่านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ขอบคุณท่านพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ขอบคุณท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงขอบคุณท่านพลตำรวจโท สุเทพเดชรักษาขอบคุณท่านพลตำรวจโทวันชัยถนัดกิจแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งท่านพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานขอบคุณผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และครอบครัวผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั่วประเทศไทยนะครับหมดเวลาพอดีขอบพระคุณมากคงมีโอกาสเชิญท่านใหม่นะครับขอบคุณมากครับท่านครับลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ถาดเขา ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน